ต้องบอกว่าเมื่อก่อนนะคะเขาฮอตและก็โด่งดังมากจริงๆ เพราะเขาได้ประกบคู่กับนางเอกแถวหน้า ไม่ว่าจะเป็นอ้ำพัชราภา หรือว่านุ่นวรนุชนะคะสำหรับสเตฟานอดีตพระเอกชื่อดังลูกครึ่งไทยอิตาลีที่มีผลงานฝากไว้ที่ช่องเจ็ดสีมากมายนะคะ ที่ทำให้คนรู้จักเขาทั่วบ้านทั่วเมือง ปัจจุบันนะคะสเตฟานได้หันหลังให้กับวงการบันเทิงอย่างถาวรและไปทำช่อง YouTube ของตัวเองเกี่ยวกับการวิเคราะห์ฟุตบอลและทำเกี่ยวกับอาหารเสียมากกว่า ซึ่งเขาก็บอกว่าสาเหตุที่เขาตัดสินใจทิ้งชื่อเสียงในวงการบันเทิงเพราะว่ามีความสุขกับการเล่นละคร แต่ไม่มีความสุขกับการเป็นดารา อยากเป็นพระเอกแค่ตอนถ่ายละคร แต่พอถ่ายจบก็ขอมีชีวิตแบบคนธรรมดา ไม่ชอบการโดนสังคมพิพากษา อยากมีเวลาอยู่กับพ่อแม่เพราะที่ผ่านมาไม่มีเวลาเลย จนแม่ป่วยมีเงินแต่ขาดอิสระ ขาดเวลาที่ไม่มีความสุข การเป็นดารามักถูกสังคมพิพากษาถูกคาดหวังให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ ผมได้เกียรตินิยม แต่พอสูบบุหรี่ก็โดนว่าเป็นตัวอย่างไม่ดี มันไม่แฟร์ที่โทษแต่ผมทำไมตอนทำดีไม่ชม ต้องถูกสังคมตัดสิน ต้องโดนข่าวปลอม ผมขอเป็นคนตัดสินตัวเอง